นครศรีธรรมราชครับมีกลุ่มคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนวังหีบที่อำเภอทุ่งสงเขามีความเชื่อนะครับว่าตอนนี้มีความพยายามของเจ้าหน้าที่รัฐในรูปแบบต่างๆเพื่อไม่ให้ชาวบ้านเนี่ยออกมาคัดค้านโครงการล่าสุดก็ที่ศาลากลางหมู่บ้านถูกปิดประกาศครับว่าเป็นพื้นที่อยู่ในเขตป่าสงวนซึ่งชาวบ้านเขายืนยันว่ามันไม่น่าจะใช่นะครับ นายชาตรีผาสุกพร้อมกับชาวบ้านกลุ่มคัดค้านการก่อสร้างเขื่อนวังหีบตำบลนาหลวงเสนอำเภอทุ่งสงเดินทางเข้ายื่นหนังสือต่อนายเทิดไทยขวัญทองผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราชผ่านไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชในฐานะผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมประจำจังหวัดครับพวกเขาอ้างว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการถูกเจ้าหน้าที่หน่วยป้องกันรักษาป่าที่นส.4 ร่อนพิบูลสำนักจัดการทรัพยากรป่าไม้ที่ 12 นครศรีธรรมราช นำป้ายประกาศตรวจยึดศาลาเฝ้าระวังภัยปากทางเข้าน้ำตกวังหีบมาติดครับพร้อมกับแนบเอกสารว่าจริงๆศาลาแห่งนี้เป็นศาลาอเนกประสงค์ที่มีการใช้ประโยชน์ร่วมกันทั้งเป็นสถานที่ประชุมของอบต.นาหลวงเสนระหว่างการลงพื้นที่เป็นที่พักของเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยให้กับชาวบ้านนักท่องเที่ยวที่มาเล่นน้ำโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลก็ใช้พื้นที่นี้เหมือนกันมีการขออนุญาตอย่างถูกต้องที่สำคัญเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบแล้วก็ยืนยันว่าที่ตั้งของศาลาเนี่ยไม่ได้อยู่ในเขตอุทยานหรือว่าเขตป่าสงวนแห่งชาติแต่อย่างใดก็เลยมองว่าอาจจะเป็นการลุแก่อำนาจกลั่นแกล้งจากการเข้ามา ของเจ้าหน้าที่หรือไม่หลังจากที่พวกเขาออกมาเคลื่อนไหวคัดค้านโครงการก่อสร้างเขื่อนวังหีบนี้หรือไม่ครับ
ถ้าศาลานี้มันผิดจริงน่าจะ ป่าไม้ไปใช้ประโยชน์ตั้งหลายครั้งแล้วน่าจะเอาเรื่องตั้งแต่เมื่อ2 ปีที่แล้วไปใช้ประโยชน์ ป่าไม้ก็เคยไปใช้ประโยชน์ที่มานั่งทำบันทึกตามรายงานอยู่ตลอดนะ มองว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง
ทางด้านผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดนครศรีธรรมราชยืนยันแบบนี้นะครับว่าเดี๋ยวจะเร่งไปตรวจสอบข้อเท็จจริงว่าสรุปแล้วศาลาเนี่ยตั้งอยู่ในพื้นที่ไหนกันแน่แต่ก็ต้องเข้าใจด้วยว่าพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติมันมีอยู่หลายประเภทรวมถึงหน่วยงานป่าไม้เนี่ยมีอำนาจหน้าที่หรือไม่
เราก็ต้องไปดูว่าเจ้าที่ป่าไม้มีอำนาจ มีหน้าที่มีอำนาจมีหน้าที่ที่จะไปติดป้ายตรงนั้นไหมถ้ามีก็ คงเขาไม่มีความผิดแต่ถ้าไม่มีก็คงโดนมีความผิด นะเขาคงมีความผิด
โครงการเขื่อนวังหีบได้รับอนุมัติจากคณะรัฐมนตรีเมื่อวันที่ 18 ธันวาคมปี 2561 ให้กรมชลประทานใช้พื้นที่ไม่ต่ำกว่า 1,800 ไร่ก่อสร้างอ่างเก็บน้ำวังหีบหรือว่าเขื่อนวังหีบความสูงกว่า 70 เมตร มูลค่าการก่อสร้างกว่า 2,300 ล้านบาทนะครับ โดยอ้างเหตุผลเพื่อเก็บน้ำไว้ใช้ในช่วงหน้าแล้ง แก้ปัญหาน้ำท่วมเมืองทุ่งสง ส่งเสริมการท่องเที่ยว แล้วก็ส่งเสริมอาชีพประมงแต่ถูกโต้แย้งจากชุมชนบ้านวังหีบมาโดยตลอด ว่าสภาพภูมิประเทศในปัจจุบันเนี่ยมันต่างจากอดีตไปแล้ว ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนอาชีพทำนามาทำสวนผลไม้ อีกทั้งสายน้ำวังหีบตั้งอยู่ห่างจากตัวเมืองทุ่งสงกว่า 6 กิโลเมตร จึงไม่น่าจะใช่สาเหตุของปัญหาน้ำท่วมครับ